สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอวิดีโอเรื่อง ผู้นำในยุคปัจจุบันเป็นอย่างไร ผู้นำหรือ leader หมายถึง ผู้นำเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างยิ่งประการหนึ่งต่อความสำเร็จขององค์การ ทั้งนี้เป็นเพราะผู้นำมีภาระหน้าที่และความรับผิดชอบโดยตรง ที่จะต้องวางแผนสั่งการดูแล และควบคุมให้บุคลากรขององค์การปฏิบัติงานต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ปัญหาที่เป็นที่สนใจของนักวิชาการและบุคคลทั่วไป อยู่ตรงที่ว่าผู้นำทำอย่างไรหรือมีวิธีการนำอย่างไรจึงทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชา หรือผู้ตามเกิดความผูกพันกับงานแล้วทุ่มเทความสามารถและความพยายาม ที่จะทำให้งานสำเร็จด้วยความเต็มใจ
2 ลักษณะผู้นำในยุคปัจจุบัน ต้องมีองค์ประกอบ 9 ประการดังนี้ 1. เป็นผู้ที่มีบุคลิกภาพที่ดี การมีบุคลิกภาพที่ดี นอกจากจะช่วยให้เกิดความสง่างามแล้ว ยังช่วยในการเสริมสร้างความน่าเชื่อถือให้แก่ผู้อื่นได้ 2. การเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ สามารถวางงานอย่างมีระบบมองการไกลเพื่อขับเคลื่อนหรือพัฒนาองค์การให้ประสบความสำเร็จ 3. เป็นผู้มีศักยภาพ หลากหลายรูปแบบทางด้านความรู้ความสามารถ และการเป็นนักประสานความร่วมมือที่ดี รวมถึงความสามารถในการคิด การตัดสินใจ 4. เป็นนักกลยุทธ์ สามารถออกแบบกลไก ระบบการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นไปตามบริบทของสภาพแวดล้อมและวัฒนธรรมขององค์การ 5. เป็นประชาสัมพันธ์ กล่าวคือ ต้องสามารถประชาสัมพันธ์ความเป็นเอกลักษณ์และความโดดเด่นขององค์การ เพื่อให้สาธารณะได้เข้าใจในบริบท และภาระหน้าที่ขององค์การได้เป็นอย่างดี 6. เป็นนักมนุษยสัมพันธ์ ที่เน้นให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาบุคลากร กลุ่มบุคคลและทีมงาน 7. เป็นผู้มีคุณธรรม สามารถสร้างความศรัทธาให้กับทีมงาน การดำเนินงานภายในและภายนอกองค์การ ต้องยึดหลักธรรมาภิบาลและหลักในการดำเนินงาน 8. เป็นนักการตลาด สามารถคิดค้นและออกแบบสินค้าของชุมชนและรัฐบาล ทั้งแปรรูปสินค้าและการบริการรูปแบบใหม่เพื่อให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มสินค้าทั้งภายนอกและภายใน 9. เป็นนักปฏิบัติ สามารถปฏิบัติงานได้ทุกรูปแบบทุกสถานที่ทุกเวลา ซึ่งผู้นำลักษณะนี้จำเป็นต้องมีความกล้าคิดในการทำสิ่งใหม่ๆ ที่เปลี่ยนแปลงตนเองเพื่อพัฒนางานอย่างแท้จริง รวมถึงการเป็นผู้นำลักษณะนี้ต้องมีความสามารถในการสร้างเครือข่ายงานทั้งในระดับหน่วยงานเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ เป็นต้น
ภาวะผู้นำคือบุคคลที่มีวิสัยทัศน์และความสามารถทำให้ผู้ร่วมงานยอมรับและยินดีที่จะร่วมงาน ซึ่งผู้ที่เป็นผู้นำจะต้องมีคุณสมบัติ 10 ประการดังนี้คือ มุ่งมั่นในการทำงาน 2. สื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ 3. มอบหมายงานอย่างมีประสิทธิภาพ 4. เป็นผู้ฟังที่ดี 5. มีระบบระเบียบ 6. มีส่วนร่วมกับทีม 7. เป็นเจ้าของงานหรือความรับผิดชอบ 8. กล้าหาญและตรงไปตรงมา 9. รู้จักลูกทีม 10. เป็นผู้ตามที่ดี ดังนั้น ผู้นำจึงมีความสามารถสำคัญอย่างยิ่งในการกำหนดเป้าหมายขององค์กรว่าจะไปในทิศทางใดในอนาคต และกล่าวได้ว่าผู้นำหรือภาวะผู้นำนั้นจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญในการจูงใจและประสานงานในองค์กรต่างๆ ให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนด